เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เด็กหลังมี ไปช่วยเรา พูดกันบานเลยอ่ะ พ้นช่วยกันก่อนพ้นจะได้ขึ้นได้ แม่งถังกระถังหน้านะ มาเว้ยมาเว้ย มาแล้วรุ่นใหญ่มาแล้ว หยุดมาลองก่อน รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รับมารอรับเร็ว รับเลยรับเลย มาแล้วมาแล้วไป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 เลย เอาไหมปั๊มไหม ไปเลย ไป โอ้ย ไป ได้ ไม่รถเดิมด้วยต้องไม่หล่อรอบเท่าไหร่ มาเลยมาเลยไปไป ไป ไปไปไป รอบหมด ปลดเกียร์ปลดเกียร์ปลดเกียร์ น้ำมันปิดฝาปิดฝาน้ำมันด้วย เอาโลหลุดแล้วไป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 เลยไปเลย เฮ้ย โอ้ยภาพสวยจัด ลงขึ้นไปเลย โอ้ภาพสวยว่ะ
ขึ้นยากจัดต้องลงไปขึ้นใหม่เดี๋ยว
ความหนึ่งครับความหนึ่ง
ลงขึ้นมาเลย
ต้องขึ้นใหม่ดีกว่า บานกลับ
มีเบรกป่ะ อ่ะค่อยๆลงลายมา
ละลายซับครับเมื่อกี้ละลายไปแล้วคันหนึ่ง
ของผมเรียบร้อยแล้ว ลายเกียร์ไปนะไปได้นะ
เอาไหมเอาไหม
เจ๋ง
พวกขึ้นไม่ได้ถ้าชะงักกลางลำเลยต้องขึ้นใหม่เนี่ย จะปิ้นไม่ขึ้นหน่อยดิ อ๋อ บานกลับ พักให้มันเย็น
พวกโทรมาให้งานตอนที่กำลังแบบใจจะขาดอ่ะ
เออ
แปดหลังสภาพว่าพี่เอก
อ๋อ
เรียกไปพื้น130ขนาด150
เออเหมาะเลย ไม่เครียดไม่เครียด
ใจที่แข็ง
อืม
แต่ว่าต้องส่งมือ ก่อน
อืม
มอส โค้งไหนต้องโค้งรอบเก็บนะ
เออ
เหมือนมึนอยู่
เอาช่วยหน่อยจัดจอบ เรนโบว์แม่ง <laughs> เรนโบว์เรนโบว์ ไปเลยเอฟตรงเอฟตรง ตรงตรง ตรงไปเลย ตรงไป เอฟแป๊บนึง
มันเบาไม่ได้
เบรกเบรกหลังไว้ด้วย เบรกเบรกไว้ เอฟเตรียมตรงเอฟตรง ไปไปไปเลย ลองท่อ ยกก่อนยกก่อนฮะ ยกท้ายยกท้ายมา ฮัดกับหัวเลยมอดไปช่วยฮัดกับหัว แป๊บนึงพักก่อนพักก่อน เอฟถึงยังลงมาช่วยทอดหนึ่งเร็ว พักก่อน มันคือเขาบังคับเรามาทางอย่างเงี้ย
ทางเหมือนพระบิณฑบาต
<laughs> พี่ว่ายากหัด เพราะมันจะตีขึ้นได้แต่มันจะต้องไหลกลับไง มิเตอร์
ไป
นั่นแหละที่เดียวกันเลย <laughs>
ไม่ล้มนะ ไม่ล้มนะ อาทิตย์ สามมันก็ไปแล้ว
เฮ้ย
อะไร อะไร
หมวก เอารถขึ้นไปก่อนเราค่อยลงไปเอา ไปเลยไปเลยไปเลย อาร์ตดันช่วยหน่อยอาร์ตดันรถช่วยหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เอาอาร์ต ครอบเลยครอบเลยครอบเลยไป เฮ้ยจานไปเลยเฮ้ย
ไม่ล้มไม่ล้ม
จานไปเลย
อายเขาด้วย
ไปไปไป ไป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 
ไป
แทนที่จะวางให้ดี
มันวางแล้วเหมือนมือมันไปปัด
นี่ครับพี่น้องละลายซับดูการช่วยกัน ดูกัน
ไปแล้วส่งไปแล้ว
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ว่าไงครับ
ยกน้ำนี่เลยเดี๋ยว
เยี่ยมนี่
ข้างบนมีที่ขี้ไหม
<laughs> มี <laughs> ไอ้มอส
พี่ผมฝากแป๊บนึงได้ไหม
เออโยนมาโยนมา
มันตอนยกแล้วมันชอบห้อยล่นมาฝากเหรอ
โอเค
ช่วยนะฮะ ตรงไปให้บอสกันนะ
เฮ้ย
มาบอกพวกไว้หิน
เฮ้ย
ไม่ใช่เมื่อกี้โอ้เจ็บว่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมเป็นไรวะ
ไม่มี
พวกหายหันมา หู นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้ยเจ็บว่ะ ล้มเมื่อกี้นะ
ไปไหน ไปดูเอฟดูไอฮาร์ดไอฮาร์ดเอาขึ้น
ล้มพี่มาไม่ถึง เอฟหายไปเลย
นู่นไปเอาหมวก
เอาหมวกกันดิ
เดินขึ้นหอบแหละ
มาแล้วมาแล้ว เจอป่ะโต้งโต้ง เวลาบิดมาตรงเนี้ยเมื่อกี้ข้าเฉียดไปนิดเดียวระวัง
เดี๋ยวขึ้นนี่กลับหัว
ตรงเนี้ยอันตราย อันตรายตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมเฉียดนิดเดียว โอ้สามที่เก้าด้วย เลยปวดอีกแล้ว โอ้ นี่มันบรรยากาศยอดเขา อันแสนอบอุ่น
มาหมอช่วยกัน
เบอร์ใครโทรมาวะ
ได้ไหมเอสเจอไหม ก็เรียกค่าไถ่ไปแค่นั้นแหละ
เบอร์ใครไม่รู้949ฮัลโหลเบอร์ใครครับ อ๋อใช่ครับใช่
เดี๋ยวต้องเอาก้อนนี้ออกก่อนเว้ย ต้องแป๊บนึงต้อง เร็วเร็วเร็ว ตรงเลยตรงเลย โอ้ย
ถ้าพี่หันหน้าไปมอราชภัฏจอมบึงใช่ไหม
นั่นแหละกระชุนขึ้นเลย เออ ขึ้นมาเลยเด้อขึ้นมาเลย มาเลยมาเลย ล่างเลย
ตลอดมานะเว้ยเมื่อกี้ตรงนี้ผมมา
ครับเนี่ยพี่น้องอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถ่ายตั้งนานก็ดี สวัสดีสวัสดีครับพ่อ เพื่อน
น้ำดันน้ำดัน
เป็นไรกันนะ ไม่เอาไม่เอา